สวัสดีครับสุดหล่อ มีอะไรกันหรือยังฮะ
ก็เห็นเขาบอกว่าจะต่อยกับคมเพชรครับ
ต่อยกับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ
ครับ
เขาบอกให้เราบีบไป125ใช่ป่ะมันเป็นยังไงอะวิวเวทเนี้ยมันยังพอไหวเหรอ
ใช่ ก็ลองดูครับ
ลองดูเหรอ
ลอง
มันยังไงมัน สูงสุดของเราเนี่ยคิดว่าปล่อยไปถึงเท่าไหร่
ผม127เนี่ยครับ
27แล้วต่ำสุด25
25ยังไม่เคยต่อย
อะไรนะ
25ยังไม่เคยต่อย
แล้วไม่เคยต่อยก็แค่ลองทำดูใช่ไหมแต่ป๋าเขาบอกให้เรา
ใช่
ซ้อมหรือยังขึ้นรายการหรือยังว่าวันไหน
ที่แรกเอาวันที่2ครับ
2 พฤษภา
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้อะไร
ก็ซ้อมใช่ครับ
ก็ยังไม่ชัวร์ อ๋อซ้อมรอไปก่อน
ใช่ครับ
อ๋อเป็นไงถ้าเกิดว่าเจอกับคมเพชรในเวทนี้เราคิดว่า มันจะเป็นยังไงลูกเกม
ก็ได้เสียครับ
เหรอเคยเห็นน้องเขา
เขาเพิ่มมาเราลดไปก็
เคยเห็นน้องเขาต่อยไหมหลังๆเป็นไงบ้าง
ดูครับ ก็แข็งแรงสดครับ
แข็งแรงนะเออมีนอกมีใน
ใช่
แล้วเราเป็นไงถ้าเจอกันคิดว่ารูปเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราจะเดินหรือเขาจะเดินหรือยังไง
เขาน่าจะเดินเข้ามา
ใช่ไหมเราไม่เดินอยู่แล้วเราทรงฝีมืออยู่แล้วเนาะเออฟอร์มเป็นไงช่วงหลัง
ก็ชนะ ล่าสุดดีเซลน้อยใช่
ดีเซนน้อยก่อนนั้นนะ
แพ้ฉลาม
ก็นานเหมือนกันนะที่แพ้ฉลามแล้วก็เพิ่งมาต่อยล่าสุดใช่ไหมเป็นไงร่างกายตัวนี้คิดว่าเข้าที่หรือยัง
ใช่ครับ ก็โอเคครับ
มาซ้อมเกียรติเพชรนานยังครับ
ก็ได้ไฟต์หนึ่งครับ
ไฟหนึ่งมีใครเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมให้บ้าง
พี่ๆในค่ายหลายคนเลยครับใช่ครับ
เยอะอยู่เนาะเป็นไงมาซ้อมที่นี่กับที่บ้านมันแตกต่างกันปะ
แตกต่างครับแตกต่าง ก็มีเทคนิคหลายๆอย่างครับ
เออแล้วก่อนหน้านี้เราซ้อมที่ไหนนะ
ที่บ้านครับแล้วก็มีซ้อมที่เสถียร
ที่บ้าน อ๋อก็ย้ายที่ซ้อมบ่อยแล้วมันอยู่นี่ตลอดเลยไหมหรือว่ายังไง
น่าจะตลอด
อ๋อ เออแล้วภาคนี้ตั้งเป้าขนาดไหน
ขอให้มีรายการครับ
<laughs> มีรายการไม่อยากจะตั้งเป้าอะไรเลย
ครับ
มีรายการชกตลอดก็พออ๋อแล้วล่าสุดต่อยช่องเจ็ดคู่เอกได้รางวัลเยอะไหม
ครับ ก็
ขอต่อยช่องเจ็ดตลอดดีกว่า
ครับ
<laughs> เป็นคู่เอกยิ่งดีใช่ไหม อ่าความพูดอะไรกับแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากติดตามวิวเพชรโกศลนะครับ
ไฟต์ต่อไป2 พฤษภาหรือว่าอาจจะเลื่อนไปอีก
ใช่ครับก็ดูสถานการณ์
ป้องกันแชมป์ได้ไหม เป็นไงป้องกันแชมป์ได้แน่นอน
ใช่
เราชิงได้จากใครนะรุ่นนี้
ชิงได้จากกล้าศึกครับ
กล้าศึกเพชรจินดาแล้วป้องหรือยัง
ใช่ครับ ยังไม่ได้ป้อง
ยังไม่เคยป้องเลยอ๋อไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกโอเคครับขอบคุณมากครับ